จะน่ารักแล้วก็น่าหยิกน่าซนเหมือนกับบทบาทในละครที่เธอแสดงหรือเปล่านะคะ พบกับเธอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่เห็นซนเลยนะ <laughs> ดูเรียบร้อยมากกว่า
<laughs>
เล่นยากไหมคะกับบทบาทที่จะต้องแสดง
ความจริงก็ไม่ยากมากนะคะคือเราก็เอาตัวของตัวเอง
อืม
เข้าไปด้วยอะค่ะคือความร่าเริงสนุกสนานของเราเข้าไปด้วยแล้วก็คือถ้าแก่นเนี่ยความจริงเนี่ยอารมณ์ของเรามันก็ไปด้วยถ้าเกิดว่าเราใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยแบบแก่นๆอะไรอย่างงี้มันก็ช่วยด้วยค่ะ
อืม มันก็ช่วยได้หน่อยใช่ไหมคะกระฉับกระเฉง
ค่ะ
นานๆจะได้หยุดพักผ่อนอย่างนี้ทำอะไรบ้างคะอยู่บ้าน
นอนน่ะว้าย
นอนอย่างเดียวเลย
<laughs> ไม่ใช่จะนอนดูวิดีโออะไรอย่างงี้บ้างแล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรากลับมาแล้วเราเครียดหรือปวดหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นี่แคทจะต่อภาพค่ะจิกซอว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามัน
<laughs> อืม อ๋อเหรอคะอืม
ทำแล้วแบบมันสบายใจเราไม่ต้องคิดอะไรมากเราก็หาชิ้นนี้แล้วก็ต่อๆๆถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็
อืม ก็สมาธิก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องคิดอะไรอย่างอื่นใช่ไหมคะ
เออใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วกิจกรรมอย่างอื่นล่ะคะอย่างเช่นเห็นบอกว่ามีสัตว์เลี้ยง
อ๋อใช่ค่ะตัว
ใช่ไหมคะ
Gatsby อะค่ะซึ่งตอนที่แคทไปถ่ายละครเนี่ยถึงได้รู้จักเพราะว่าแคทไปถ่ายละครที่ปากช่องแล้วก็
อืม ค่ะ
มันจะเป็น resort แบบ เหมือนแบบพวก คาวบอยคาวบอยหน่อยอะค่ะแบบอเมริกาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็มีพวกสัตว์ต่างๆอยู่ที่นั่นด้วยเขาก็มาเลี้ยงอะไรอย่างงี้ปรากฏว่าเขาบอกนี่แคทรู้จัก
อ๋อค่ะๆ อืม
Gatsby ไหมเรา
อืม
อุ๊ยไม่รู้จักอะไรอย่างงี้ก็เลยพาไปดูตอนแรกก็เห็นตัวแบบใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ขนยาวๆแค่เห็นว่ามันก็เฉยๆนะตัวใหญ่ๆแต่ปรากฏว่าลูกที่ออกมาเนี่ยเขาก็มีเป็นกรงแบบใหญ่ๆอะไรอย่างงี้มีเต็มไปหมดเลยตัวเล็กๆน่ารักๆค่ะอุ๊ยอยากได้อยากได้อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ
อืม ค่ะ
ก็เลยติดต่อเขาแค่ว่านี่อยากได้นะอะไรอย่างงี้เขาก็โอเคได้
มีกี่ตัวคะมีอยู่กี่ตัวตอนนี้
2ตัวค่ะ2 ตัว
2 ตัวอืมชอบที่สุดรักที่สุดตอนนี้
น่าใช่ค่ะมันน่ารักดีอะค่ะคือบางทีเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันก็อายๆมันก็กลัวใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าพอทำไปทำมาเราก็เลยลองเปิดประตูกรงดูซิว่ามันจะออกมาวิ่งเล่นไหมพอสักพักหนึ่งมันก็ค่อยๆย่องๆออกมาอะไรอย่างงี้มันก็วิ่งเล่นแล้วก็วิ่งเข้ากรงใหม่อะไรอย่างงี้เราก็เห็นแล้วเราก็ชื่นใจ
<chuckles> อืม อืม อืมไม่ถึงกับซนมากวุ่นวายอะไรมากมายนะคะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ใช่ ค่ะใช่ ตอนนี้ก็มีละครสกาวเดือน ถ้าพูดถึงเป็นละครนะคะก็มีละครสกาวเดือนอย่างเดียวเลยตอนนี้แล้วก็
ค่ะค่ะ อืม
งานพิธีกรคิตตี้แคท
อืมเป็นยังไงบ้าง คิดดี้แคท
คิตตี้แคทก็ดีอะค่ะแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเด็กๆที่มานี่ก็ซนน่ะค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กใช่ไหมคะที่จะซนอะไรอย่างงี้
อืม <chuckles> ค่ะใช่ส่วนใหญ่จะเด็กเล็กด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะก็สนุกค่ะเพราะว่าแคทเป็นคนที่ชอบอยู่กับเด็ก
อืม
มีความสุขที่จะแบบทำอะไรเพื่อเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเด็กๆเนี่ยเขาจะไม่เสแสร้งใช่ไหมคะรู้สึกยังไงเขาก็พูดออกมา
อืม ซนยังไงก็ซนอย่างนั้น <chuckles> ซนยังไงก็ซนอย่างนั้นนะคะ
ใช่ <laughs>
อย่างงี้นะคะต้องเรียนด้วยน้องแคทเรียนด้วยตอนนี้เป็นไงคะเรื่องเรียน
แคท ตอนนี้แคท เรียนจบม.6 แล้วเรียนจบม.6
อืม
แล้วก็สอบเข้า ABAC ได้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าแคทขอ
อืม
drop ไปสักพักหนึ่งเพราะว่า แคทกำลังจะเตรียมตัวออกเทปอยู่
น่านเห็นไหมคะละครก็ทำนะคะพิธีกรตอนนี้มีเทปด้วยพอจะบอกแนวเพลงได้ไหมคะเป็นแบบเด็กๆอย่างที่ทำหรือเปล่า
<laughs> ก็ ความจริงไม่ค่ะไม่จะเป็นอีกแนวหนึ่งจะโตขึ้นกว่านั้นอีกนิดนึงคือเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างเทป
อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
คิดดี้แคท ที่ออกมานี่เป็นเพลงประกอบรายการเท่านั้นเองไม่ใช่แบบสุดๆของแคทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืมอืม
แคทก็อยู่ค่าย Extreme ค่ะแล้วก็
อืม
เขาบอกนี่แคทเขาอยากจะให้แหวกแนวออกมาจาก คิดดี้แคท ไม่อยากจะให้เป็น คิดดี้แคท แล้ว
โอ้โฮงี้ก็ต้องเปลี่ยนภาพพจน์กันใหม่เลยสิคะ
จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
แต่ง อ๋ออืม
การแต่งตัวอะไรอย่างงี้จะไม่แบบไม่โป๊ไม่อะไรอย่างงี้เราจะวัยรุ่นวัยรุ่นสบายๆ
อืมไม่โป๊นะคะไม่โป๊ <chuckles> ไม่โป๊แน่นอนเออไม่ตามกระแส
ไม่โป๊ไม่โป๊แน่นอนไม่โป๊แน่นอน <laughs> คือ
<chuckles> จะเป็นตัวของตัวเองมากกว่าสดใสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่จะเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนใหญ่นี่จะร้องเพลงแบบที่เกี่ยวกับคือไม่ใช่แบบ
อืม
ทางแบบชู้สาวอะไรอย่างงี้ไม่ใช่มันจะเป็นแบบ
อืมอืม
นี่เอ๊ะหรือว่าเธอรักหรือเปล่าหรือเอ๊ะหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับการเรียนอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อ๋อ สมวัยเอาแบบว่าในวัยของเรามากกว่าใช่ไหมคะก็ต้องติดตามกันไปนะคะกับผลงานของน้องแคทนะคะอย่างงี้แบ่งเวลาไงคะต้องทำงานเรียนโอเคตอนนี้หยุด
ใช่ค่ะก็เลย อือฮึ ค่ะ หยุดค่ะ
ไว้ก่อนใช่ไหมคะทำงานเหนื่อยไหมคะ
ค่ะ ก็พูดถึงก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าช่วงที่เราไม่ได้เรียนนี่เราก็ต้องทุ่มเทเวลากับคือความจริงนี่เพิ่งปิดละครสกาวเดือนใช่ไหมคะเพิ่งปิดกล้องไปก็
อืม ค่ะ
พวกคิวถ่ายแบบที่รอแคทมาตั้งนานแล้วเนี่ยก็แบบ
โหมกันเลยใช่ไหมคะอืม
หูยสุดๆเลยแบบเข้ามาว่าแคทขอคิวนะปิดกล้องละครแล้วขอคิวเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือแคทมีงานทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลย
อืม
ก็ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่า
แล้วจัดเวลายังไงล่ะคะ
ความจริงคุณแม่จะจัดให
อื้ม
ช่วงนี้คุณแม่ก็จะจัดให้อะค่ะก็
อืม
อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายแบบที่หนังสือไว้น่ารักเนี่ยก็คือให้เขาวันเดียวไปเลยจะเอากี่เซตจะเอากี่งานก็เอามาให้หมดเลยวันนั้น
อ๋อ อืมก็ถือว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวดูแลกิจการงานทุกอย่างใช่ไหมคะงี้ก็ต้องไปคุยกับคุณแม่นะคะว่าคุณแม่เนี่ยมีวิธีดูแลลูกอย่างไรนะคะให้ต้องทำงานด้วยเรียนหนังสือด้วยนะคะแล้วก็ทราบว่าจะต้อง
ใช่ ค่ะใช่ ก็เลย <chuckles> ค่ะใช่
สนับสนุนการทำงานของเราด้วย
ใช่ค่ะใช่
มีอะไรหลายอย่างที่ต้องพูดคุยกับคุณแม่นะคะน้องแคทพาไปพบคุณแม่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะไป
ไปเลยค่ะ ไปไหนแล้วล่ะคะ
มามี้
<chuckles> อ๋อ
อ่า อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณนกสวัสดีค่ะ
อืมคุณแม่มาราศีค่ะ <chuckles> ไปนั่งคุยกันตรง
<chuckles>
ค่ะ
นู้นดีกว่าค่ะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ะคุณแม่
เดี๋ยวมาทางนี้เลย
โอเค
เมื่อกี้คุยกับน้องแคทนะคะเรื่องของการเรียนการทำงานต่างๆแล้วก็น้องแคทบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่จะต้องดูแล
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของงานให้น้องแคทด้วย
ค่ะ
มีวิธีการเลือกรับงานให้ลูกยังไงบ้างคะ
ค่ะ วิธีการเลือกรับงานนะคะถ้าเป็นถ่ายแบบอะไรนี่เราก็มีข้อจำกัดคือประเภทโป๊ะๆเป็น
อืม
อย่าง ไม่สมวัยอย่างเช่นชุดคลุมท้อง
อ๋อค่ะ
ชุด หรืออะไรที่ล่อแหลมไม่ได้ทางโป๊อะไรนี่ค่ะอย่างชุดนอนบางๆชุดว่ายน้ำ
อืม
ชุดคลุมท้อง
ชุดชั้นในหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่ถ่ายไม่เอา
นะคะแล้ว อะไรชั้นในไม่ถ่ายค่ะเพราะว่าคนไทยยังไงก็ยังติดภาพพจน์อยู่นะคะเราก็ดูแลตรงนี้อย่างเรื่องละครเราก็ต้องดูว่าเหมาะกับวัยเขาไหมใช่ไหมคะเป็นบทอะไรที่เกินวัยหรือเปล่าเพราะว่า
อืม อืม
อันนี้ก็ต้องสำคัญ
คุณแม่มีลูกกี่คนคะ
สองคนค่ะ
สองคนอีกคนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ค่ะ น้อง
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 ชาย
ชายน้องชาย
ชายใช่ไหมคะอย่างนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่าคะเพราะว่าน้องแคทเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียว
ค่ะ ก็คงจะอย่างนั้นน่ะนะคะแต่จริงๆแล้วแม่กับแคทนี่ไปไหนมาไหนด้วยกันตั้งแต่คือตั้งแต่มีน้องแคทมาเนี่ยแม่ก็คือทุ่มเทเวลาให้กับเขาพอมีน้องชายอีกคนนึงก็ เขายังเด็กกันอยู่ก็คือเรามีเวลาให้กับลูกจริงๆแม่โชคดีค่ะที่ไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องทำอะไรมากนอกจากดูแลลูกๆเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างมีเวลาให้กับลูกจริงๆแล้วโดยเฉพาะช่วงที่แคทเข้าวงการนี่นะคะก็
อืม
ห่วงใยมากก็ต้องไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลา
อืม อะไรที่ทำให้เด็กกล้าแสดงออกแล้วก็มีความมั่นใจคะเพราะว่ารู้สึกว่าบุคลิกของน้องแคทจะเป็นอย่างนั้นนะคะกล้าแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง
เราเห็นแววนะคะตั้งแต่เด็กๆนะคะเขาคือตั้งแต่เล็กมาเนี่ยพอได้ยินดนตรีได้ยินเพลงอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเวทีจะไปงานอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ได้เชิญก็จะขอขึ้นไปเต้นขึ้นไปทำอะไรเงี้ยคือช่วงเขาว่างใช่ไหมเธอก็จะขึ้นไปเต้นไปร้องไปรำอะไรของเธอเฮ้ยอะไรของเราได้ขอให้ได้ไปนะคะอยู่บนเวทีแล้วก็โอ้ยแล้วก็ชอบแต่งตัวสวยๆแล้วเราก็ชอบซื้อกระโปรงเป็นชั้นๆอะไรอะไรให้เขาใส่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วไปไหนในงานก็ดูคือเสื้อผ้าเมืองไทยเราถูกนะคะเวลากลับมาแม่ก็ขนขอบไปเธอก็แต่งตัวแบบดีอะไรเงี้ยแบบโอ้โหคือดูสวยสำหรับเด็กอะจริงๆในความรู้สึกเราก็เฉยๆแต่ว่าพอเด็กต้องการตรงนั้นก็โอเคสนับสนุนแต่นี้พอมา
อืม ค่ะ
เมื่อตอน เริ่มเข้าโรงเรียนปั๊บมีกิจกรรมพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นยิมนาสติกเรียนบัลเล่เรียน jazz dance อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เขาอยากเรียนก็ให้เขาเรียนเลยเราก็บอกโอเคสมัครทุกอย่างแล้วไม่ใช่ว่าเอาลูกไปทิ้งไว้แล้วก็กลับไม่ใช่ถ้าเรียนอย่างเรียนยิมนาสติกหรือเรียนแจ๊สอะไรพวกนี้นะเราพอไปส่งลูกก็เดินไปหาครูเลยอาจจะช่วยอะไรได้บ้างไหมใช่ไหมคะเพราะเราก็คือขับรถออกไปแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วกลับบ้านก็ไปนั่งนั่งนอนนอนดูทีวีหรือยังไงอะไรเงี้ยก็สู้แบบมาช่วยลูกดีกว่าก็เลยแบบ
อืม อืม
คือบางทีมันเรียนแค่ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยอยู่กับลูกเลยก็ไปช่วยจับให้เด็กยืนหลังตรงๆหรือไปยืนว่ายกเท้ายกขาให้มันเหมือนคนอื่นเขาอะไรคล้ายๆว่าไปช่วยเสริมกับครูเขาครูเขาเอ๊ะเขาก็ดีเราไปช่วยใช่ไหมก็เหมือนเท่ากับว่าเราไม่ได้ไป
อืม
นั่งเฝ้าเฉยๆก็เลยเป็นอะไรที่แบบชินไปแล้วลูกไปไหนเราไปด้วยตลอดตั้งแต่เด็กเล็กๆมาเลย
อืม ก็คือค่ะก็คือเหมือนกับว่าเมื่อลูกชอบอะไรแล้วก็มีความสามารถตรงไหนก็คือสนับสนุนไปเต็มที่ตรงนั้น
ค่ะ สนับสนุนเลยค่ะสนับสนุนแล้วเรา นะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องให้ความอบอุ่นให้ความใกล้ชิดให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเพื่อเขานะยังไงก็เวลามีปัญหาอะไรบางที
อืม
อย่างบางทีเท้าแพลงไปปั๊บเนี่ยสู้เราอยู่เราก็เห็นอ้าวลูกเราไม่เป็นไรลูกให้กำลังใจแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็มันเป็นอะไรมันเป็นผูกพันมาตั้งแต่นั้นแล้วก็เลย ชินกับการต้องไปไหนมาไหนกับลูกค่ะ
อืม แล้วน้องแคทรู้สึกไงคะที่มีคุณแม่คอยดูแลห่วงใยขนาดนี้
<chuckles> ก็อบอุ่นดีอะค่ะอบอุ่นดีก็เหมือนเพื่อนนะคะคือมีอะไรก็ปรึกษากันได้ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันน่ะค่ะ
อืม อืม อยากให้น้องแคทบอกถึงเพื่อนๆนะคะว่าทำอย่างไรให้ตัวเองมีความมั่นใจแล้วก็กล้าแสดงออก
ก็ความจริงเนี่ยนะคะเราก็ต้องอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องรักในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ใช่ไหมคะแล้วเราก็คิดในใจว่าสิ่งนั้นที่เรากำลังทำอยู่ที่ดีหรือเปล่าถ้าเป็นสิ่งที่ดีเราไม่ควรอายนะคะเราก็ควรจะกล้าแสดงออกไปเลยก็ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ดีแล้วแหละที่ไม่กล้าทำออกไป <laughs> ก็ขอให้คิดในใจก็แล้วกันว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างแคทเนี่ยนะคะอย่างเช่นว่าเวลาเราถ่ายละครหรือไม่ก็อยู่กับเด็กๆเนี่ยถ้าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเรากำลังสอนเด็กๆอยู่เนี่ยให้กล้าแสดงออกเนี่ยเราก็ต้องบอกน้องๆไว้ก่อนว่าเนี่ยนะคะพี่แคทเนี่ยกำลังทำอยู่เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น้องๆเนี่ย
อืม อืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันก็ควรจะ กล้าแสดงออกไปเลยไม่ควรจะอายอะไรอย่างงี้ไม่ควรจะอุ๊ยไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราควรจะกล้าตรงนั้นนะคะ
ในสิ่งที่ถูกที่ควรด้วยใช่ไหมคะค่ะคุณผู้ชมคะการที่เด็กๆหรือว่าลูกๆของเราเนี่ยจะก้าวไปถึงจุดที่เราฝันได้นั้นเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักนะคะแต่ว่าเราต้องเริ่มด้วยสิ่งที่เรารักก่อนและที่สำคัญก็คือกำลังใจที่ดีจากคุณพ่อคุณแม่ที่จะช่วยดูแลแล้วก็สนับสนุนเราด้วยนะคะอย่างเช่นครอบครัวของน้องแคทในวันนี้นะคะก็คงจะให้ข้อคิดอะไรดีๆแล้วก็ให้ความรู้สึกดีๆสำหรับครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ครอบครัวที่มีลูกอยู่ในวัยรุ่นอย่างนี้นะคะต้องขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณน้องแคทมาก
ใช่ค่ะ <chuckles> ขอบคุณ
ดีค่ะ
พี่นกมีของที่ระลึกค่ะ
ค่ะ โอ
เป็นโลก้ใบเล็กออกแบบโดย
<chuckles>
Living Extra มอบให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากค่
ขอบคุณนะคะคุณ
สวยจัง
ะมีความ
แม่
เลย <chuckles>
หมายดีด้วย ชาอะไรนะ
อะไรสักอย่างที่วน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 
ปิงปองชาชาปิงปองชา
<chuckles> ไม่ได้ <chuckles>
ไหนดูสินะ ปิงปองชาปิงปองชา